ก็เท่ากับว่ามีโอกาสละกันนะครับสำหรับในเคสของกัปตันช้างนะครับที่จะมาสวมสตั๊ดแบบเต็มตัวนะครับก็ซึ่งมีแววว่าในเคสของตองเนี่ยอาจจะไม่ส่งลงทะเบียนกับไทยลีกด้วยนะครับเพราะว่า สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของชลบุรีกันก่อนนะครับที่ก่อนหน้านี้เองไม่ได้ต่อสัญญากับต่างชาติไปหลายคนเลยนะครับซึ่งล่าสุดได้ปล่อยไปอีก1แข้งนะครับนั่นก็คือเจ้าตั๊กสุมัญญาปุริสายนะครับดาวเตะประสบการณ์สูงวัย36ปีนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์อำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเจ้าตั๊กเขาโพสต์ขอบคุณทางสโมสรชลบุรีว่าเป็นทุกวันดีๆที่มอบให้ตนเองนะฮะแล้วก็ซึ่งตนเองจะเป็นกองเชียร์ฉลามชลตลอดไปนั่นคือโพสต์ของเจ้าตั๊กที่อำลากับฉลามชลนั่นเองนะครับโดยเจ้าตั๊กเองมีผลงานลงสนามไปทั้งหมด23นัดนะครับในซีซั่นที่ผ่านมารวมทั้งหมด 1,560 นาทียิงไป1แล้วก็ทำได้อีก5แอสซิสต์นั่นเองนะครับขณะที่ต่อเนื่องกันนะครับหลังจากที่เจ้าตั๊กลาไปแล้วเนี่ยก็มีเครื่องหมายคำถามว่าใครจะมาแทนที่ในตำแหน่งกองกลางนะครับทีนี้มันมีเรื่องพัวพันระหว่างกัปตันช้างกับทางชลบุรี FC นั่นเองนะครับซึ่งกัปตันช้างก็คือกฤษดาวงแก้วนะครับเป็นแข้งฟุตซอลของบลูเวฟชลบุรีนะฮะที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวไปลงเล่นสนามใหญ่ในไทยลีก2ครับกับทางนครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับข้ามเวอร์ชันก็คือฟุตซอลไปฟุตบอลนะครับสามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยเจ้าตัวก็เริ่มติดใจนะครับอยากจะหันเหมาสวมสตั๊ดแบบเต็มที่แล้วนะครับก็มีแววว่าอาจจะได้เซ็นสัญญากับชลบุรี FC ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดเองเจ้าตัวได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆก่อนละกันนะครับกับข่าวดังกล่าวแล้วก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรนะฮะแต่บอกเป็นนัยยะว่าต้องรอให้ผู้บริหารทั้ง2ทีมนะครับระหว่างผู้บริหารทางฝั่งบลูเวฟชลบุรีแล้วก็ผู้บริหารชลบุรี FC เนี่ยเป็นผู้ออกมาให้ข่าวจะดีที่สุดนะครับก็เท่ากับว่ามีโอกาสละกันนะครับสำหรับในเคสของกัปตันช้างนะครับที่จะมาสวมสตั๊ดแบบเต็มตัวนะครับก็เหลือเพียงทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันระหว่างทีมบริหารของบลูเวฟชลบุรีกับผู้บริหารทีมฟุตบอลของชลบุรี FC นั่นเองนะครับว่าจะเอาอย่างไรในเรื่องนี้ก็ถือว่าฝีเท้าของกัปตันช้างไม่ธรรมดานะครับขยับจากฟุตซอลมาเล่นฟุตบอลนะครับก็โอ้โหน่าติดตามอย่างมากเลยว่าประเด็นนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าสำหรับกัปตันช้างที่จะมาสวมเสื้อฉลามชลนะครับคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของเมืองทองกันบ้างครับคุณผู้ชมครับก็ล่าสุดได้ส่งปฏิวัติคำใหม่นะครับผู้รักษาประตูนะครับคืนไปให้กับทางทรูแบงคอกแล้วนะครับหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวนั่นเองนะครับเจ้าตัวก็ได้โพสต์อำลาทีมไปตามธรรมเนียมแล้วนะฮะซึ่งมาอยู่เมืองทองนี่ก็ฟอร์มดีอย่างมากเลยจนติดทีมชาติด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนๆเมืองทองก็คงเสียดายนะครับว่าน่าจะเซ็นแบบสัญญาถาวรกันไปแต่ปรากฏว่าก็ต้องส่งคืนกันไปเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างทรูแบงคอกรวมไปถึงแบงคอกเองเขาก็ปล่อยฟาวเกสการ์ดไปแล้วทำให้ในเรื่องนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าตัดใจจำใจจากกันนั่นเองนะฮะขณะที่เมืองทองเองก็ต้องเดินหน้าหาผู้รักษาประตูมาแทนที่ปฏิวัตินะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยหวังว่าเจ้าตองเนี่ยจะ comeback กลับมานะครับแต่ถ้าว่าเจ้าตัว รู้สึกว่าจะยังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังแบบไม่หายขาดเลยนะครับทำให้ปีที่ผ่านมาไม่ได้ลงเฝ้าเสาเลยสำหรับเจ้าตองนะครับทีนี้ปัญหามันเกิดเลยนะครับอาจจะต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนกันไปนะครับซึ่งมีแววว่าในเคสของตองเนี่ยอาจจะไม่ส่งลงทะเบียนกับไทยลีกด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่ขอรับเงินเดือนนะครับจนกว่าจะลงสนามให้ทีมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเขาเรียกว่าเรียกความฟิตแล้วก็รอให้อาการบาดเจ็บมันหายขาดนั่นเองนะครับโดยอาจจะถูกดันนะครับไปเป็นทีมงานสตาฟก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตองเองก็ดอดไปเรียนโค้ชอยู่นะครับก็รอดูอนาคตทิศทางอีกทีนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นก็ต้องรอให้เจ้าตัวหายการบาดเจ็บแล้วกันนะครับซึ่งก็ต้องไปว่ากันในเรื่องของ pre-season ว่าจะกลับมาได้หรือไม่อะไรอย่างไรสำหรับเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับที่แฟนๆก็อยากจะให้กลับมาเฝ้าเสาอย่างมากเลยนะครับแฟนๆคิดถึงอย่างมากในการ comeback กลับมาเมืองทองแต่ปรากฏว่าเจอการบาดเจ็บเข้าไปทำให้หายหน้าหายตาไปเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับอ่ะก็ต้องรอติดตามกันสำหรับเจ้าตองกับเมืองทองนั่นเองนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับชูปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ